บั้งข้าวหลามพี่น้อง บั้งใหญ่ๆ เลย ติดเกียร์ดีแท้ เป็นสีขาวเด้อค่ะ โอ้ย กินบั้งข้าวหลามนำบ่เสด็จแม่ พุ้นน่ะ โอ้ย ติดเกียร์ดีคักค่ะ บั้งใหญ่คัก มีถั่วดำข้างในพร้อม บ่ค่อยหวาน แต่ทางหอม มันๆ หวานน้อย แซ่บ ข้อยมักแบบนี้แหละ อันทางอื่นบ่มักแหม อันที่เป็นเละๆ อะ มันบ่คือบั้งข้าวหลามเลยเนาะ อันบ่มีเกียร์แหม เฮ็ดใส่บ้องไม้ไผ่ซื่อๆ อันนี้บ่กิน บั้งข้าวหลามของแท้ ต้องเป็นแบบนี้ แซ่บ อร่อย หวานมัน กินนำกันเด้อค่ะเด้อ นุ่ม ตอนแรกเอาไปแช่เย็นไว้ เลยไปอุ่นพี่น้อง นุ่มแซ่บ แล้วเที่ยงเลยค่ะ
นี่ขึ้นไปนำตาดีบ่ แล้วขึ้นไปได้ น่าจะไปขายของแล้วนี่
อยู่ท้องเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วขึ้นไป
เสียงแม่ข่อยเด้อ เสียงแม่ข่อยจ่ม
ไปแม่ ไปหาแม่เอาเร็วๆ ไปหาแม่เด้อ ไปขึ้นไปนำตาดีได้
สิบ่อ้วนจังใด <laughs> กินเก่งปานเนี่ย
กินไปยังยายก็ได้ขึ้นไป ไปหาแม่ไป
ข้าวนุ่ม หอม แซ่บ นุ่มอีหลีพี่น้อง อยู่คิงนิ่ง <laughs> อยู่ท้อง ข้าวเที่ยง อร่อยมัน แซ่บค่ะ จ่งไว้ให้หมู่กินนำแน่ <laughs> บั้งใหญ่ๆ บั้งข้าวหลาม คัก